ใส่บาตร เมื่อถอดรองเท้าแล้วให้ยืนบนพื้นอย่ายืนบนรองเท้า อย่านำปัจจัยอย่านำเงินใส่ลงไปในบาตร นะครับใส่บาตรด้วยความ สำรวมมีสตินะครับก็ระมัดระวังสิ่งของมีค่าของท่านในขณะที่ยืนแถวใส่บาตรเพราะว่าอาจจะมีมิจฉาชีพนะครับ เข้ามาภายในนี้ มามากหน้ามากตาเราไม่สามารถ ระบุได้ว่าใครเป็นใคร สำคัญที่สุดระมัดระวังสิ่งของมีค่าในขณะที่เรา
ปู่เข้าห้องน้ำ
ใส่บาตร ด้วยนะครับหรือในขณะที่เราลุกนั่ง
เนี่ยเข้าที่กุฏิก็ได้ห้องแรกห้องแรกอ่ะ
หรือขยับตัวไปที่หนึ่งที่สองที่ไหน
หลวงปู่เข้าห้องน้ำเหรอครับ
ก็ระมัดระวังดูนั่นนะครับสิ่งที่
อ๋อตั้งท่ายืดเส้นยืดสายครับ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งเรียนเชิญต่อแถวรอที่จะใส่บาตรได้เลยครับ ครับก็เรื่องใส่บาตรมีอยู่สองเรื่องนะครับสำหรับข้าวที่เราจะตักใส่บาตร
เห็นคนกล้องผมปรับ 20,000 นะพี่ อ่า
ขอให้ตักแต่พอประมาณอย่าตักเยอะเกินไป ข้าวจะได้ไม่หกแล้วก็ถ้าข้าวหกลงพื้น เวลาครูบาอาจารย์ท่านเดินผ่านไปเหยียบข้าวก็อาจจะ ไม่เรียบร้อยไม่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ช่วยกันระมัดระวังในการตักข้าวใส่บาตร ระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับจะบอกว่าอย่าให้ตกเลยก็คงจะอาจจะลำบากก็ขอให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับ
เดี๋ยวปรับ 20,000นะเฮีย
อย่าตักมากจนเกินไปข้าวจะได้ไม่หกนะครับก็ขอความร่วมมือตามที่ได้ประชาสัมพันธ์ ไว้ด้วยก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็พร้อมที่จะเดินบิณฑบาตนะครับเรียนเชิญทุกท่าน พร้อมที่จะตั้งแถวใส่บาตรอีกครั้งนะครับถอดรองเท้า
ไม่เคยได้อยู่ในใจเลยใช่ไหม
ในขณะใส่บาตรถอดแล้วให้อยู่บนพื้น
อยู่นอกใจตลอด
ไม่นำเงินหรือไม่นำปัจจัยใส่ลงไปในบาตร
อ๋อหลวงปู่ บิณฑบาตแล้ว
ระมัดระวังสิ่งของมีค่า ของท่าน ตอนนี้ท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆทางขึ้นลงลองดูรองเท้าที่ว่ามีรองเท้าไปขวางทางขึ้นลงของครูบาอาจารย์หรือไม่ยังไงให้ ปัก ให้ขยับให้พ้นทางก่อนนะครับจะได้ครูบาอาจารย์ท่านจะได้ไม่เดินสะดุด ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ
ใส่เท้าก่อน โทษนะครับโทษนะครับขอใส่รองเท้า ขอใส่รองเท้าแป๊บหนึ่ง เตรียมความพร้อม
ดูแลกระเป๋าตังค์โทรศัพท์กันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมีมิตรมาหานะจ๊ะ ดูแลกระเป๋าตังค์ด้วยนะพี่ เดี๋ยวมิตรมาหา
ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาเดี๋ย
ไม่มีตังค์เลยเมียยึด
ยืมกระเป๋าใบหนึ่งดิ
วันนี้ก็ไม่มีของจำนำ เมียไปจำนำหมดแล้ว
อธิษฐานเอาเลยนะครับ นู่นไปตรงนู้นอ่ะเนี่ยที่ตรงรถน่ะเพราะว่ารถตรงนั้นว่างอยู่ เตรียมเลยนะครับอยู่ก่อนนะครับ
พี่แดงเข้ากล้อง
ก็ประชาสัมพันธ์ว่าเมื่อใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยนะครับเมื่อท่านใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยเรียนเชิญเข้ามา ภายในนะครับเพื่อที่เตรียมพร้อมที่จะ เริ่มพิธีหลังจากใส่บาตรเสร็จเลยนะครับ
เข้าเส้นเลยนะครับ
ก็เมื่อท่านใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยก็เรียนเชิญเข้ามา
ยืนเส้นเลยนะครับยืนเส้นเลยครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายรูปนะครับ
ภายในอาคารแล้วก็
เท้าเกี่ยวไปด้านหลังเลยครับเข้ามาเลยนะครับยืนเข้ามาเลย
หาที่นั่งให้เรียบร้อยเพื่อที่จะ ทำพิธี ก็มี
ขยับหน่อยนะครับเอาข้าวสวยได้ไหม
กล่าว คำบูชาพระ
เอาข้าวเหนียวมัน
แล้วก็รับฟัง
เละ
แสดงธรรมจาก
ไม่เจอ
ครูบาอาจารย์นะครับหลังจากนั้นจึงเป็นการถวายภัตตาหาร
ตักบาตรมาทางนี้เลยครับตักบาตรมาทางนี้เลย เอานี่เลยครับตักบาตรมาทางนี้ครับตักบาตรนี่ครับยังมี ช่องว่างนะครับเชิญเลยครับ ถอดรองเท้าไปด้านหลังนะครับถอดรองเท้าด้านหลังครับ ยืนนี่เลยครับยืนนี่เลยครับ
ไอติมอารมณ์ดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ วันนี้มีข้าวเหนียวมะม่วงมาด้วยนะคะ
มาครบทีมไหมครับวันนี้
คะ
มาครบทีมไหม
ครบทีม
ครบนะครับ
เดี๋ยวมานี่เลยครับมานี่เลยครับ
ไอติมอารมณ์ดี
ค่ะ
อันนี้เลยครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ
หลบ10 ล้อหลบ10 ล้อน่ะ10 ล้อมาสวัสดีครับสวัสดี เอา3 ล้อ หายไป7 ล้อ ครับสวัสดีอ๋อคุณโป่งจำได้ ไม่เคยลืมชื่อนี้
จำคุณโป่งใช่จำคุณต้อยอีกคนหนึ่งนะคะ
ครับผมครับผมเนี่ยอยู่ในเฟรมแล้วครับ
อยู่ในเฟรมแล้วเหรอคะ
เนี่ยอยู่ในเฟรมกล้องเลย ครับเชิญครับ ตามสบายเดินตามสบายเดินตามสบายไม่ต้องก้มเดินตามสบายเลย พระครูหาที่นั่งเจอแล้วใช่ไหมครับ
นั่งใกล้ๆอาจารย์มงคุด
ครับ
มาอยู่ตรงหน้าหลวงปู่หน่อย หลวงปู่เทข้าวไม่ได้ เอาเลย
แต่ข้าวไม่ต้องเยอะนะครับ
ผมหาพี่แดงตั้งนาน
โอ้ ก็ช่วงนี้ก็ต้องใส่แมสจ้ะ
อ๋อใส่เหรอ ใช่ เรากดแมสเตรียม
ปลดแมสได้อย่าปลดแม็กนะพี่แดง
ระวังหมดแม็กเลย
อะไรนะ.38
โอ้ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ ร้อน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 
อย่าทำร้อนเกี่ยว
ยังไม่เกี่ยวนะ ทำไมมีช้อนสำรองเยอะจัง
ไม่ยาวอ่ะ
อะไรพี่
ดูแถวนะ
<laughs>
ครับ
ไม่เป็นไรเอาตรงนี้แล้วกัน
ไปไหนแล้วฮะไปไหนฮะ
เข้าแถวเลยครับเข้าแถวใส่บาตรเลยครับเข้าแถวเลยครับ
เดี๋ยวไปด้วยเลยครับเพราะเดี๋ยวผมถ่ายคณะนี้จะไม่ทัน
ขยับเลยครับ
อีกหน่อยฮะ
ขยับเลยครับ
ไม่ได้มองหน้า
ตรงนี้นะครับมันเน้นช่วงไป ขยับเลยเดินไปเลย
เล่นได้ซื้อเยอะๆดีกว่า
อะไรพี่ลองใส่เลย
เอาของมาให้
จริงนะ ของดีนะ ถ้าของดีเอา
เหงื่อแตกหรือยัง
ฮะ
เหงื่อแตกหรือยัง
สองรอบแล้ว <laughs> จบเพียงเท่านี้ก่อน